สวัสดีฮะ วันนี้ชีทำ vlog ดีไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้แขนซ้ายกำลังจะกล้ามขึ้นเพราะว่ากำลังต้านกับลมอยู่ ก็คือวันนี้ชีก็คือ จะต้อง <laughs> ก็คือคิดว่าจะไปนอนบ้านพี่วา ทีนี้วันนี้มีเรียนอยู่ที่โปรเชลลี่ พี่วาก็เลยแบกอีชี มาเนเปิลตั้งแต่เช้า แล้วก็ถามว่าอยากอยู่ในออฟฟิศกับฉันไหมหรือว่าจะออกไปเดินเล่น ครั้งแรกก็คิดว่าอยากอยู่ในออฟฟิศนั่นแหละแต่คิดไปคิดมาออกไปเดินเล่นก็ได้ แต่เดินเล่นของเรามันไม่เหมือนกัน สักพักหนึ่งเขาก็พากูค่ะ เอ้ยไม่เอาคำหยาบสิครั้งนี้เขาก็พาชี ไปซื้อตั๋ว ขึ้นมาโทรอนโต ใช่ค่ะ ตอนนี้ชีอยู่โทรอนโตค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน ฝนก็ตก อ๋อแต่ตอนนี้เหมือนกำลังจะหยุดแล้ว แต่ก็ ไปไหนดี ทำ vlog ดีไหม ไม่รู้เหมือนกัน มีเวลาว่าง2 ชั่วโมง ทั้งตัวชีมีเงินสดอยู่ 20 ยูโรค่ะ มึงก็ไปไหนดีอ่ะ ฉันมีเวลาว่างเยอะแยะ แต่ไม่มีเงิน มีเงินแหละมึง แต่ มึงใช้ซื้อของไปเฮ้ยอะไรอ่ะ เขาว่าไทยแบบกันหรอ สวยจัง ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย จริงจังมาก ไปไหนดี จริงจังมาก Help me bro Help me please Someone help Someone help ทุกอย่างกลับสู่สถานการณ์ปกติ เมื่อกี้กูเจออะไรวะ อุ้ยไม่ใช่ ชีก็ไม่รู้ว่าชี เหมือนอากาศที่นี่เป็นเมนอะ เดี๋ยวก็แบบ โอ้ ฉันโกรธเธอนะ เออโอเค ฉันหายโกรธเธอแล้ว เออฉันโกรธเธออีกแล้ว เออโอเค ฉันหายโกรธเธออีกแล้ว ช่างมันเถอะ ล่าสุดก็คือ แดดส่องหัวแล้ว หลังจากที่เมื่อกี้สู้ชีวิตมา <laughs> จีเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจีอยู่ไหน แต่เหมือนเป็นตลาดนะมึง มันเดินอยู่ตลาดไม่ได้ แล้วคือ ขายผัก แล้วก็ก่อนหน้านี้จะมี ร้านขายอาหารทะเลหุ้ยมึงปลาหมึกตัวโคตรใหญ่ ใหญ่แบบวู้เบิ่มๆเลย อุ้ย โอ้ ก็คือเดินลัดเลาะมาเรื่อยๆก็คือไม่รู้อะไรเลย ไม่มีแผนเดินมาเจอของน่าสนใจก็คือเดินเข้ามาเลย เส้นนี้ก็น่าเข้า โอ้ ไอ้เชี่ยกูจะกลับบ้านถูกไหมเนี่ย ฮ่าฮ่า และฉันก็มาอยู่ที่โบสถ์ยังไงล่ะ คนไม่พามากูก็มาตัวเองมาสิอลินพันด้วย อ้าวโคตรพีคมางานศพเฉย เอา มึงเข้าโบสถ์มากูอยู่งานศพเฉยเลยเอาชิบหายแล้ว เฮ้ยทำตัวไม่ถูกเลยเดินเข้ามาดูโบสถ์เฉยๆสรุปมึงเขางานศพ เขาจัดงานศพกันแล้วเขาก็แบบเข็นลงไปต่อหน้าต่อตาเลยอะแล้วชีแบบเฮ้ย อ้าว อ๋อที่คนเยอะๆนี่คืองานศพต่อ <laughs> ช็อก รู้สึกผิดนิดหน่อยแต่ก็มีคนอื่นที่เข้ามาเยี่ยมชมเหมือนกันก็ อย่างนั้นแหละ ฉันอยู่ที่ไหน อ้าว เดินไปเดินมาก็คือกำลังจะไปอยู่ที่อีกสถานีหนึ่งแล้ว ก็ คืออีกไม่ถึง500 เมตรชีก็ได้ถึงอีกสถานีนึงเอ้ย ชีก็ได้ถึงอีกสถานีหนึ่งแล้วก็คือ ก็เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเรา อ้าวเดินผิด เราจะไปอีตรงที่อะไรอะดันเต้หรอไม่รู้เหมือนกัน สรุปก็คือเดินผิด เมื่อกี้ชีเดินไปโพลินโตอ๋อ เท่าที่ดูนะ แกมันห่างกันนิดเดียวเองอะ แต่ที่ฉันก็คือใช้เวลาไปเกือบ1 ชั่วโมงก็คือเดินลัดเลาะในแถบ ก็ไม่แย่นะ โอ้ KFC เฮ้ยชีไม่ได้กินนานแล้วอะ อะไรนะมีอันนั้นด้วยที่เห็นใน Facebook มันขึ้นว่า อยากกินหนังไก่ KFC อยากกินหนังไก่ทอด KFC เอ้ยให้ตาย เย้ แตกเลยเหี้ย คิดว่าข้างหลังคิดว่าเป็นโบสถ์เพราะมันมีระฆังตีป๊อกป๊อกป๊อก เปล่าฮะเป็นสกูล ใช่มันเป็นโรงเรียนมึง จบแล้วชีวิตอดเข้า เดินไปส่องนิดหนึ่งเอ๊ะแปลกๆนะ แล้วเขาก็เรียกว่า เดี๋ยวไม่ใช่เข้าไม่ได้นะเป็นโรงเรียนอ๋อโอเคค่ะออก อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้น่าจะเข้าได้ โอ้ นกพิราบ เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆอยากได้สักต้นขอต้นนั้นก็ได้ต้นเล็กๆก็คือ เดินมา1 ชั่วโมง ไม่ไหวแล้ว <laughs> โคตรเหนื่อย เออช่างมันเถอะ โอ้ น่ารักอ่ะ ร้านสำหรับ สัตว์ น่ารักเวอร์ โอ้หลบ คือตอนนี้ก็คือไปโบสถ์ไปแล้ว3ที่ 2ที่แรก ก็ที่แรกก็สวยอยู่แหละที่ที่2เฉยๆแถวออกแนวน่ากลัว ส่วนที่ที่3ถ่ายรูปไปได้ 2-3 รูปเขาเดินเข้ามาบอกว่าอุ้ยอย่าถ่ายรูปนะชีก็แบบอ๋อแล้วชีก็แบบเดินเดินแถวๆนั้นแล้วชีก็เพิ่งมาเห็นว่าอ๋อเขามีบอกว่าห้ามถ่ายรูป แต่ที่เนี้ยสวย สวยอยู่แบบสวยอ่ะเขาจัดสวยอ่ะ อยากถ่ายนะแต่โดนบอกว่าอย่าถ่ายก็ ไม่ได้ถ่ายแต่สวยมาก จะบอกว่าสวยถึงแบบอลังมากไหมก็ไม่อะมันเป็นสวยแบบมินิมอลที่แบบโอ้เลิศ ไปไหนไม่รู้แต่กะไว้แล้วว่าจะกลับสักบ่ายโมง เหลืออีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยกลับ มันได้แบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะเพราะแบบ ยังไงชีก็กลับไปถึงก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนยังไงเพื่อนก็เลิกเรียนบ่ายสอง โอ๊ยเหนื่อย ไปไหนไม่รู้เหมือนกันแต่บันไดโคตรสูงเลย อ่ะ ก็ ไม่เร็ว เชี่ยเหนื่อย ไม่มีอะไรเลย กลับ ก็ metro ที่มัน metro ปะวะจำไม่ได้ไม่รู้เรียกว่าอะไรอาจจะ metro นั่นแหละที่จะใช้ก็คือตรงนี้ค่ะ เห็น รูปแล้ว กลัวนิดหน่อย คุณลงมาเลยไหมอ้าวลิฟต์ ก็เดินลงมา อ้าวแล้วฉันเดินผิดด้าน อ้าว อ้าวเขินเลย ฉันต้องลงทางนี้ฉันต้องลงทางนั้นหรอ หรือว่ามันก็คือกัน ฉันลงได้จริงๆใช่ไหม อ๋อใช่ พอเหอะเรามาจบคลิปเที่ยว2 ชั่วโมงกันแค่นี้แหละเหนื่อย เหนื่อยมาก เห็นมันบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นรูปอะไรอะลูกโป่ง ไม่รู้สิ แต่ว่า เหนื่อยอะเหนื่อยแบบเหนื่อย ก็เดินที่ต้องเดินเยอะอยู่แล้วแล้วฉันก็ต้องมาเดินอยู่นี่อีกเหรอ กลับยังไงอะ อันนี้ทางออก คือมันต้องลงใช่ไหม อยากซื้อขนมดูขนมก่อนนะ มันในโหล แล้วคือมีแต่20 ยูโร ช่างมันเถอะ ไปซื้อขนมก่อนซื้ออะไรดี น้ำเปล่าสักขวด กูไม่ไหวแล้ว มีสไปด้วย หยิบก่อนแล้วกันดูขนมมัน อ่ะกลับกันเถอะ แล้วกูต้องไปไหนอะลงไปอีก เห็นเราไหม เห็นเราไหมเราถือน้ำอยู่ ไม่เห็นเพราะเราโดนบังขอบคุณนะ น่ารักจังเลย หมายถึงใคร พูดไปงั้นแหละ เฮ้ยนี่ไง มันคือลูกโป่ง แล้วเราต้องไป กาลิบาดีทางโน้น กาลิบาดี ทางไหนวะ ได้เหมือนกันทั้งหมด อันนี้อะไรอันนี้ทางขึ้นอันนี้ทางขึ้นงั้นกูต้องเดินลง กลับกันเถอะไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เย้ ใจดีป้าดิ โอ้ มึงเมื่อกี้เขามาถามกูว่า อันนี้คือกาดิบาดีใช่ไหม ในหัวกูก็คือ เออใช่เลยค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือน อนกัน ถ้าหลงเราหลงด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> รู้สึกเหี้ยเลยอะแต่ก็แบบมึงถ้าดูจากป้ายก็ใช่กาเดบาดี แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็หลง ก็ค่อยไปลงสถานีหน้า อะไรประมาณนั้น หลงก็หลงด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ